นครนายก สองหนุ่มแสบ เติมน้ำมันแค่ ห้าสิบ บาท แล้วไม่จ่าย ก่อนขี่จักรยานยนต์ชิ่งหนี กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ สองหนุ่มแสบ เติมน้ำมันแค่ ห้าสิบ บาท แล้วไม่จ่าย ก่อนขี่จักรยานยนต์ชิ่งหนี กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ เจ้าของปั๊มไม่รอช้า เข้าแจ้งความให้ตำรวจรีบหาตัวคนร้าย ถึงแม้จะแค่เงิน ห้าสิบ บาท ที่ปั๊มน้ำมันเชลล์ ริมถนนสุวรรณศรขาเข้าตัวอำเภอปากพลี ตำบลเกาะโพ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก กล้องวงจรปิดจับภาพ เป็นผู้ชายสองคน เข็นรถจักรยานยนต์เข้ามาในปั๊ม แล้วขอเติมน้ำมันจำนวน ห้าสิบ บาท ก่อนจะบอกเด็กปั๊มว่ารอเพื่อนตามมาจ่ายเงิน พอเด็กปั๊มเผลอรีบสตาร์ทรถจักรยานยนต์หนีไปอย่างรวดเร็ว หลบหนีมุ่งหน้าวิ่งไปทางอำเภอปากพลี จากการสอบถามนางภัทรวดี สาลีผล อายุ สี่สิบแปด ปี เด็กปั๊มได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ตอนเวลาประมาณสองทุ่มของเมื่อวาน มีผู้ชายหนึ่งคนเข็นรถจักรยานยนต์เข้ามาเติมน้ำมัน สักพักก็มีเพื่อนเดินตามมาอีกหนึ่งคน เข้ามาแล้วขอเติมน้ำมันจำนวน ห้าสิบ บาท ซึ่งตนเองเติมน้ำมันให้จนเสร็จ ก่อนผู้ชายที่เข็นรถจักรยานยนต์มาก็บอกกับตนเองว่า รอเพื่อนกำลังขับรถตามมา เดี๋ยวจะมาจ่ายให้ ซึ่งตนเองก็ไม่คิดอะไร เพราะทั้งสองคนมีท่าทีเหมือนคนเมา คงไม่กล้าจะคิดหนี ซึ่งตอนนั้นตนเองก็ยืนรอเงิน แต่เกิดมีแมลงบินเข้าตาตน จึงเดินไปให้เพื่อนช่วยดูตาให้หน่อย แล้วก็กลับมาที่หัวจ่าย แต่คนขับก็บอกว่ารอเพื่อนเขาแป๊บหนึ่ง ตนเองซึ่งยังเจ็บตาอยู่ก็เดินไปให้เพื่อนดูอีกรอบก่อนผู้ชายทั้งสองคนสตาร์ทรถจักรยานยนต์แล้วรีบขับหนีออกจากปั๊มไป ซึ่งตนเองถึงกับงงว่าเงินแค่ ห้าสิบ บาท ทำไมถึงไม่จ่าย ถ้าคิดว่าจะไม่จ่ายก็น่าจะบอกกันดีๆ ก็ไม่ได้เห็นต้องหนีเลย ทางด้านเจ้าของปั๊มน้ำมันก็ได้พานางภัทรวดีไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปากพลี เพื่อดำเนินคดีกับชายทั้งสองคนนี้ ซึ่งมูลค่าความเสียหายอาจจะไม่เยอะ เป็นจำนวนแค่ ห้าสิบ บาท แต่ต้องการให้เป็นคดีตัวอย่างเพราะไม่เคยเกิดกับปั๊มของตนเองมาก่อน ทางด้านสถานีตำรวจภูธรปากพลีได้ส่งชุดสืบสวนหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิด คาดว่าน่าจะหาตัวไม่ยาก เพราะกล้องวงจรปิดจับภาพหน้าคนร้ายทั้งสองคนไว้อย่างชัดเจน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน